เราเลี้ยงผีเสื้อนะชื่อน้องเปียกปูน นี่ไวมันก็สวย เอาลง YouTube เลยแหละ เอาน้องปีโป้ออกมาดิ แล้วแม่ก็จับหนึ่งไอ้ เปียกปูน เปียกปูนมาอยู่ตรงนี้แล้วอ้าว เปียกปูนเปียกไม่เอาน้องปีโป้ออกมา
ออกมาทำไม
นี่เอาออกมาให้น้องผู้ชมดู เอาเปียกปูน นี่ชื่อน้องเปียกปูน เอาปีโป้อะ แม่ถ่ายน้องปีโป้ดิ ไม่เห็น ไหนอะปีโป้ ไหน เดี๋ยวปีโป้ไหนก้มลงก้มลงมาหนูถ่ายเอง เปียกปูน นี่น้องปีโป้น่ารักไหม บ๊ายบายนี่เปียกปูน เปียกปูนเปียกปูน นี่เปียกปูนน้องเปียกปูนนะคะ น้องเป็นผู้หญิง บ๊ายบายเดี๋ยวลง YouTube ก่อน